เดอะร็อกรีสอร์ท อำเภอปางมะผ้า เดินทางจากปายเพียง 45 กิโลเมตร บริการห้องพักสุดฮิป ห้องอาหาร กาแฟ จองห้องพักโทร 081-992-0233 หรือ 053-617-134 ช่วงค่ำวันที่ 27 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมา ศูนย์ไทยใหญ่ศึกษา วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน โดยการอำนวยการของนายคมสัน คูสินทรัพย์ ผู้อำนวยการ และดร.โยธิน บุญเฉลย รองผู้อำนวยการ สนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรม ประกวดรำนกกิ่งกะหร่า ในงานดับไฟเทียน แห่ต้นตะเปส่า ถวายอุ๊ปพารา พระอุปคุตทั้ง 8 ซึ่งเป็นพิธีบุญถวายทานทางไทยใหญ่ ณ สวนธรรมภูสมะวราราม บ้านกุงไม้สัก ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยอาจารย์ประเสริฐ ประดิษฐ์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ปรึกษาศูนย์ไทยใหญ่ศึกษา วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยพ่อครูสั่งคำจางยอด ผู้เชี่ยวชาญด้านการรำนกกิ่งกะหร่า ได้เป็นคณะกรรมการการตัดสินการประกวด และมอบรางวัลแก่เยาวชน และประชาชนที่มาร่วมการประกวดรำนกกิ่งกะหร่าในครั้งนี้ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือประเภทประชาชน รางวัลชนะเลิศได้แก่ นกกิ่งกะหร่าจากอำเภอปางมะผ้า รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ นกกิ่งกะหร่าจากบ้านใหม่ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่นกกิ่งกะหร่าบ้านทุ่งกองมู สำหรับประเภทเยาวชน รางวัลชนะเลิศได้แก่ เด็กหญิงกัลยาณี มูลอุ บ้านต่อแพ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เด็กหญิงณัฐการ เพ็ญศรี บ้านหัวนา และรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่เด็กหญิงทันธิดา ตุ่มสุวรรณ บ้านหลวง
เนื่องจากงานเดิมของเราเนี่ยทีมงานของ สวนธรรมภูสมะของเราที่เราจัดมาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เราเน้นในเรื่องของนกโต นะครับช่วงหลังเนี่ยเอาเรื่องนกเลย เอาเป็นมหกรรมนกว่างั้นเถอะ ปีก่อนเนี่ยนกมาร่วมอยู่103ตัว นะครับทีนี้ปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันมีติดปัญหาเรื่องโควิด เราก็เลยไม่เชิญมาเยอะเอาแค่พอมัน ไม่ทำให้เกิดปัญหาเนี่ยนะขนาดเนี้ย แล้วก็เชิญมาทั้งลูกศิษย์ลูกหาของเราที่เป็นเครือข่ายเราทั้งสายเหนือสายใต้มาร่วมก็ประมาณสัก 40-50 ตัวที่เราเห็นวันนี้นก โตไม่เอามานะครับเพราะโตเนี่ยมันอยู่ ในร่างโตนี่ มันหายใจลำบากเกรงว่ามันจะมีปัญหาเรื่องโควิดแล้วก็เอานกมาเพราะว่าอากาศบริสุทธิ์ นกก็มาแห่ต้นตะเปซาร่วมกับเรา นะครับให้เป็นขบวนที่สวยงามเสร็จแล้วเราก็มาจัดกิจกรรมประกวดที่นี่ สองประเภท ประเภทประชาชนกับประเภทเยาวชนนะครับ ก็มีเครือข่ายของเราเนี่ยครับ คัดเอาคนเก่งๆอะครับ เข้ามาส่งเข้ามาประกวดเนี่ย ทีมละ 3 คน นะครับได้ทีมละ 3 คนพอดีเลยรางวัลก็มี 3 รางวัล นะฮะ คัดเอาคนเก่งๆจริงๆ จะสังเกตเห็นว่าวันนี้เก่งๆทั้งนั้นเลยครับที่มารำเนี่ย นะสุดยอดทั้งนั้นเลยระดับมือหนึ่งของแต่ละอำเภอทั้งนั้นนะครับที่มารำ ครับอันนี้ก็เป็น เป้าหมายหรือเป็นวัตถุประสงค์ของงานของเรา
เลยมัน เอฟเอเน่ะ เราทำเองโตประมาณ 6,000 กีบอ่ะ โอ้สิ่งที่เคาน์เตอร์จำได้อ่ะ เคาน์เตอร์ประมาณ 80 บาทจำได้